ผู้ขนกะขน ผู้มัดกะมัด สบายดี สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่ว่าสิอยู่ภายในประเทศหรือต่างประเทศกะทักทายสบายดี มื้อนี้และกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวคำไพบ่าวลาวคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวคำไพกะสิไปถามผู้ที่เพิ่นฮับจ้างตัดข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้อง ว่าเพิ่นฮับจ้างรายวันหรือว่าฮับเป็นไฮ่นาเนาะพี่น้อง เพื่อบ่เป็นการช้าเสียเวลากะไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ผู้ขนกะขน ผู้มัดกะมัด ทีมงานเกี่ยวข้าวฮ้อนแดด ทั้งเกี่ยวทั้งตัดนี่ ทั้งขนทั้งมัด โอ้ ฮ้อนแดดหลายพี่น้อง เบิ่งสภาพแล้วนี่ เหื่อย้อยเลยนี่ อ้าว บุกเข้าไป เจ้าเข้าไป เมื่อยบ่ไทย เมื่อย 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 ฮ้อน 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 นี่พี่น้อง บ่าวคำไพจะมารีวิวการตัดข้าว ทั้งตัดทั้งเกี่ยว ย่านฝนตกพี่น้องนี่ ทั้งตัดทั้งเกี่ยว เบิ่งโลด เบิ่งชมหน้าคนที่ตัดนี่ เหื่อย้อยเลยนี่ เป็นจังได๋ ตัดแล้วแม่ เมื่อยบ่
เมื่อยแล้ว ฮ้อนแดด
ฮะ
ฮ้อนแดดแล้ว
ฮ้อนแดดแล้ว เฮ้ย ข่อยนั่งอยู่ฮ่ม ข่อยนั่งอยู่ฮ่มเบิ่งเจ้าคือบ่ได้ฮ้อน ข่อยนั่งเบิ่งฮ่มคือเจ้า เบิ่งเจ้าตัดคือว่าบ่ฮ้อน บัดข่อยลงมาคือฮ้อนเนาะ
โอ้ย เจ้าอยู่ฮ่มบ่
โอ้ย
ข่อยติฮ้อนแดด
ข่อยว่าเบิ่งสิเอาคนตัดข้าวคือบ่ฮ้อนแดดแท้วะ เอาเข้ากล้องเบิ่งก่อนนะว่าเป็นจังได๋วะ ข่อยอยู่ฮ่มโลดเหื่อจนย้อยหำ
มีดก่อน
คือว่าไฮ่น้อยกะ 50 ไฮ่ใหญ่กะ 50
แล้ว
ฮะ
เอาแล้วเว้าแล้ว
ลาวเว้าเป็นไฮ่โลด บ่เว้าว่าไฮ่น้อยไฮ่ใหญ่ติ
บ่
ไคอยู่ซะ <laughs> เขาเว้าว่าไฮ่น้อยไฮ่ใหญ่ ถืกไฮ่ใหญ่เด้ อย่าเว้า คันถืกไฮ่น้อยไคอยู่เนาะ
ไฮ่รวมกันเนาะ
ย่านว่าไฮ่น้อย ไฮ่น้อยไฮ่นี้ ไฮ่โตนี้กับไฮ่โตนี้ สองไฮ่ 50 สิ ย่านว่ามันไฮ่น้อยกับไฮ่ใหญ่ ย่านว่ามัน
ไล่ใส่กันแล้ว
อันมื้อนั้นตัดเบิดมื้อ ได้จักไฮ่ ได้สองไฮ่บ่มื้อนั้นน่ะ ได้ 100,000 วานนี้ซะ
วานนี้ 200,000 ปลาย
เฉพาะเจ้าได๋ กว่าจะเติมได้ซะ เติมยังว่า มาซ้ำอีก
เออมัน
แต่มาซ้ำอีกตอนคืนมื้อเจ้ามานั่น พอดีได้240,000แล้วว่าเมียเราว่า เจ้าว่ามาช่วยเติบเพิ่นยังได้ฮอด200,000ปลาย
โอ้ยเราตั้งแต่คืนเป็นไร่300-400พู้น
ได้300-400ครับบ่ซ้ำเมียเจ้าซับเมียเจ้าว่ายากลูกแท้ยังกูฮอดเจ้าว่ะ
ทำกัน
ห่านขันเรายากลูกแล้ว
ไปลื่นเมีย6,000เลย
ห่านขันเรายากลูกเรา เขาเจ้าบ่ได้ยากลูกยังบ่แพ้แล้วนะเขาว่าอยู่
มื้อนี้ว่าจะมาเกี่ยวยังบ่มีพอลูก
เด็กน้อยไปเฮียนบ่
บ่
เด็กน้อยยังเขาข้านเอาติ
เขาข้านเอา
เขาเมื่อยเอาเลยเนาะ
มันขี้ลืม
มันดื้อมันดุมันไปเป็นพอดี
เขาข้านเก็บมันได้
เอามาพี่ก็ใครมีผมใหม่อยู่ขับเด็กน้อยมานำ ผลเที่ยวแต่ผลแน่นี่
ผู้ลุยไว้แล้ว
ตัดตื้อตื้อตื้อตัดก็ไว้อยู่แล้วหักเต็งว่าไม้ขั้นมัดนะ มัดผู้เดียวเมื่อครับ ก็มันคล้ายๆอันที่ว่าขี้ฝุ่นมันนี่บ่เลย เขาป้าไปหึงนะเขาป้าได้เขาเฮาตัดแต่เศร้าได้ นอนหนึ่งเฮามัดโดดเขาอยู่
ถือน้ำหมอกอะไรยังมัดได้
เขาว่ามัดก็มัดต่อแรงได้
ถือน้ำหมอกเลย
เออเขาว่ามัดต่อแรงใครเนี่ย
มัดตอนแรกคือแล้วมัดแล้วมันคล้ายนะ
คล้ายแล้วข่อยเลยบ่เอามาตัดก็เลยเกี่ยว
หลายคนเนาะ
เวลาแล้วช้ำนี้แล้ว3-4 คน มื้อนี้ปีนี้ปีที่เก้านั้นเกี่ยวผู้เดียวปีที่เก้านะให้ตัดทั้งเกี่ยวปีที่เก้านะ
3-4 คนมันก็ไปพูรนาสองนาเขาเดียว
กับข้าวบ่งามอะไรมีแต่ดอกเหล้าหน้าเจ้าบ่มีบ่ดอกเหล้า
มีกันนะ
ยังบ่ได้ปั่นดีบ่ฮะ
บ่
เออถ้ารอเขามา ปั่นผู้ที่
มีคนมาปั่น เครื่องปั่นเดียวแล้ว
มีสองเครื่องได้ เครื่อง ทั้งนี้ก็เท่ากี้ว่ะ
ไอ้ที่เราก็มาบ่ได้หรอกเถอะ
แต่ท่ากับสโตน
เราใช้รถมันไหลอ่ะ ใช้รถบ้าเนาะ
บ่แต่ท่ากับสโตนได้อยู่
ปีแต่เก่าคือพลึกแท้
ปีที่เก้านั้น ยังบ่ทันเกี่ยวแล้วก็ลงมาปีนี้เขาทันลงมาฮอด
มาจะเบิกโทรไว้ซื่อ
ไผน่ะ
นะ
แล้วจดเบอร์โทรไว้ให้ชื่อ หากจ้างยามได้สิมา เท่าต้นก็ว่าลงไปหน้าทางนาดงผัว ให้หนึ่ง50,000ติ พอตัดอยู่แต่ว่าเอ้ยเอารถนะตัดรถนี่มีผู้จ้างดอกตัดกับน้ำมันเพิ่นเฮาใส่งานเยอะมือเฮาก็นั่งไปน้ำ ให้หนึ่งมือหนึ่งได้ดอกชงถามให้นะไปได้เองกะ พวกกุมปากกุมท้อง มึงรอดพี่น้อง ทั้งตัดทั้งเกี่ยว เกี่ยวกับพวกเกี่ยวตัดกับพวกตัด แอบบ่แล้วยานนั้นแล้วพี่ นี่จ้างเพิ่นให้หนึ่ง50,000พี่น้อง จ้างตัดให้หนึ่ง50นี่ เบิ่งฝีมือ ตัดน้ำเกี่ยวน้ำ ยันหมูแล้วปะ ยันหนาวประทานพี่น้องเอ้ยนี่เขาหน้าบ้านนี่ เบิ่งคนตัดเบิ่งคนตัดเหือย่อยเลย อากาศแดดฮ้อนมาตัดตอนฮ้อนโอ้ยเนาะ รถจวดจวด คันไผสนใจมาเด้อ ไผสนใจมาจ้างมาว่ากันนี่ให้50 50หับประมูล นี่ เบิ่งพี่น้องรีวิวการตัดข้าวนี่ คนตัดกับใจสู่ขนาดพี่น้องเอ้ย แดดก็อดทนความอดทนหลาย โอ้ยฮ้อนอีก ตายเมื่อยน้ำ จวดๆเลยนี่ครู ผมรถข้าวเดียวเข้านี่เป็นแถวมา คันไผจะจ้างอย่างว่านก็มาเด้อให้นะ50 50นี่ ทางทีมงานนี่บริการนี่ตลอด24 ชั่วโมงทั้งวันทั้งคืนพี่น้อง เกี่ยวก็เอาตัดก็รับพี่น้อง เอาที่สบายใจเลย ทั้งตัดทั้งเกี่ยวเลยทีมนี่ทีมมูลปุ้ยนี่ นี่ ทำไปสนใจก็ทักทายมาเด้อดีเด้อทักทายทั้งเกี่ยวเด้อทีมงานนี่เด้อเพราะว่าช่วงนี้ว่างแล้วเวียกเจ้าของแล้วว่างก็เลยตัดน้ำเกี่ยวน้ำ หญ้าก็ตัดให้เลยพี่น้องตัดทั้งหญ้าตัดทั้งเขา เขาตัดหญ้าก็ตัด โอ้ ยังหลายอยู่ มื้อนี้ก็สิประมาณนี้ โอ้ อีกหลาย โอ้ โอ้ เห็นบ่ ยังหลาย กุ้มอยู่มื้อนี้พี่น้องนี่ กะว่าสิกุ้มอยู่มื้อนี้ สิอยู่ในท่งเดียวนี่แหละ โอ้ เห็นนาท่งนั้นยัง โอ้โห ยังสุกหลาย โอ้โห ยังเป็นท่งเลย นี่คือผลงาน จวดจวดจวด ตัวตัดก็มี นี่ นี่ ตัวเกี่ยวนี่ เห็นบ่ นี่ ตัวเกี่ยวก็มีพี่น้องเอ้ย ทั้งตัดทั้งเกี่ยวทั้งมัด โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้อง บ่าวคำไพเองก็ได้สอบถามกับผู้ที่ลาวตัดข้าว ลาวว่าน้ำมันกะน้ำมันเจ้าของนา เครื่องจักรตัดกะเจ้าของของเจ้าของนา ลาวว่าลาวนะมีแต่แรงงานซื่อๆ กะไฮ่น้อยไฮ่ใหญ่กะไล่ใส่กันไฮ่ละ 50 ลาวว่า ว่าซี้เนาะ พ่อแม่พี่น้อง คันว่าผู้ใดสนใจพี่น้องเฮา บ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกล แถวนาฝั่งห้วยฝั่งนั้นฝั่งนี้กะสนใจกะทักทายมาได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง กะสุดท้ายนี่กะบ่าวคำไพกะบ่มีหยัง กะมีอยากขออวยชัยให้พรพ่อแม่พี่น้องที่ฮับชมคลิปของบ่าวคำไพแต่ต้นจนจบ พ่อแม่พี่น้อง กะขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮามีสุขภาพเข้มแข็ง อย่าเจ็บอย่าจน ให้ร่ำให้รวย ให้มีเงินไหลกองทองไหลเข้า กะสุดท้ายกะบ่าวคำไพขอกล่าวคำว่าสบายดี